ฝั่งนี้ คนที่เขาฝากมาเขาก็อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรเล่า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 
เบาเลย
เบาเลยคืออะไร
เหมือนเหมือนมันตอนนี้มันคลาย
มันคลายไปเลยใช่ไหม
คลายแบบค่ะตัวเบาเลย
สมกับที่เขาฝากมาไหม
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะขอบคุณคนฝากหน่อยดิอ่ะ
พี่เขาก็ให้ความร่วมมือกับทีมดี แล้วก็อีกข้อหนึ่งว่าเขาดูแลบริวารเยอะมาก
อ่า อ๋อ
คือเขาเป็นคนดูแลทั้งครอบครัวใหญ่
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเขาควรจะดูแลร่างกาย แล้วก็ถ้าเกิดเขาเป็นส่วนไหนเนี่ย ก็ยังเป็นองค์ความรู้ของพี่ๆที่อยู่ในนี้ด้วย ว่าคุณกลับไปแล้วคุณจะดูแลสุขภาพคุณยังไง และครอบครัวยังไงเพื่อให้เป็นประโยชน์กับครอบครัวและตัวคุณเอง
ผลผลที่เราห่วงเขาที่คุณเห็นอยู่คุณรู้สึกยังไง คุณเล่าผลของเขาดิ
เอ่อผลของหมายถึงความรู้สึก
ความรู้สึกที่คุณห่วงเขาและความรู้สึกที่เขาดีขึ้นน่ะ
อ๋อ
คุณรู้สึกยังไง
อ๋อค่ะ คือก็อยากให้เขาแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเอง เพราะว่าเขาต้องแบกภาระหลายอย่างหลายอย่าง ทั้งดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก ดูแลหลาน ดูแลพี่น้องหลายคน ก็เลยอยากให้เขาดูแลสุขภาพ
รู้สึกดีใจขึ้นไหม
นะคะ รู้สึกดีใจ ดีใจที่เขาตอบว่าเขาโล่งเขาเบา
เออขอบคุณท่านประธานครับ。